อุ้ย มาแลงนี่ล่ะสิมาเก็บไป ฟ้าวนำรถเมล์เด้พี่น้อง สาวตุ้มน่ะ ฟ้าวนำรถเมล์ ป๊าด สำพอมันหนาว ทั้งเทิงหิมะตก จนว่าเดือนเมษาฮ้อนเปรี้ยงๆ แล้ว หิมะตกวะนี่แหม เออ สั่งมาหนาว รวมทางม้าลายเขาเจ้าว่า เฮ้ย รถสิได้กลับมาใส่เสื้อแขนยาวใหม่พี่น้อง ว้า นก ฟ้าวนำรถเมล์ จอดให้กูแท้แม่ มันละหนาวซะแล้ว โอ้ย เกือบมันย้านบ่ทันรถเมล์เนาะ สาวตุ้มน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง มายืนถ่ารถเมล์ เบิ่งดอกอันนี้มันความบาน โอ้ อย่างงามเลย นั่นก็มีขี้นูนเด้ ขี้นูนก็สิมากินเนาะ คนเมืองสาเกตนครสวรรค์ที่ก็คอยไปคอยมา นี่แหละ เอ้ย ฟ้าวซะแล้วหนึ่งหั่น ย้านรถเมล์ไปก่อนเนาะ ก้าวบักใหญ่เลย บ่ไปคอย ยวบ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 เสร็จแล้ว มายืนถ่ารถเมล์ เหลืออีก 3 นาที บางหนึ่งหั่นสาวตุ้มเห็นแมวแล่นมานี่ แมวสีเทาๆ สวัสดีคนเมืองสาเกตเด้อ โอ้ย คือมาอยากกินกาแฟคาปูชิโน่แท้ ให้เบิ่งดอกไม้ ขี้นูนมันมาจับหลายๆ เด้ มันสิใส่ <laughs> อิ๊ว สาวตุ้มเคยสแลกเด้ อันขี่จักรยานสแลก ขี่มอเตอร์ไซค์สแลก เอ้ย หัวเข่าหัวขานี่บ่มีแนวดี <laughs> คนสแลก ก็เคยสแลกอยู่ คนก็ได้จนว่าขาหัก คนเมืองสาเกต <laughs> เออ หัวก็สิเคยกลับคืนมาได้ยินใหม่เนาะว่ามันสิสแลก เฮ้ย ขี่ค่อยๆ แน่ มันสิสแลก ผู้เฒ่าว่าเนาะ อันอากาศก็ร้อน มันเลยอยู่บ่ย้านหรอก หนาวเย็น แนมขึ้นไปทางฟ้า โอ้ แนมขึ้นไปทางเขาพุ้น ป๊าด หิมะขาวจากภาคเบิ่งนี่ คนเมืองสาเกต หิมะตกอีก เป็นตาหน่ายยังวะ ก็เลยให้เบิ่งดอกไม้ดอกตอง ข้ามถารถ ข้ามถารถมา <laughs> โอ้ย มักหลาย ค่อยไปค่อยมาแหน่ มันสิสะแหลกว่าซั่น อยู่บ่เหิงเด้อนี่เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวรถเมล์มา สาวตุ้มก็สิมอดโทรศัพท์เด้ เพราะว่ามันสิรบกวนผู้โดยสารผู้อื่นเนาะ เฮามันต้องมีมารยาทนะ <laughs> เอ้ย ดอกไม้นี่ ให้เบิ่งดอกไม้ ดอกบานก็บาน ลักเอาพันธุ์มาปลูกบ้านเฮาแหน่ดอกไม้ ลักเอาพันธุ์มัน อันนี้มันสิมีในบ่วะ มันมีดอกมันต้องมีในแหมเนาะ แต่ว่ามันบ่หอมเด้ ดอกไม้เมืองฝรั่งนี่บ่ค่อยหอมดอก อยากได้อยู่ติ ให้มันเป็นในแล้ว สาวตุ้มสิเก็บใส่ถุงไว้ มาท่านั้นสาวตุ้มเมือบ้าน สาวตุ้มสิส่งไปให้ แต่ว่าโปรแกรมเมือบ้านเมือเมืองไทยนี่อีก 2 ปีพุ้นเด้ บ่ได้ว่าสิเมือปีนี้ปีหน้าเด้ โอ้ ดอกไม้งามหลาย สาวตุ้มสิเอาดอกทิวลิปมาให้เบิ่งอยู่ เนี่ย คนก็มาถ่ารถเมล์ยืน สาวตุ้มก็ถ่ารถเมล์คือกัน ยูทูบนาฬิกา นาฬิกายูทูบ นาฬิกาหัวใจพลังบวก จั่งใดจั่งว่าซั่น ป๊าด ลมมันมาตองเนาะ หนาว ลมมาตองมันเลยหนาว ย่างมาหม่องนี่ก่อนหารถเมล์ รถเมล์มาแล้วเด้ สาวตุ้มสิอ่านอวยแล้วเด้ แวบเดียวฮอดบ่พอ อ๋อ ให้มันพอ 5 นาทีนี่ โอ้ ดอกไม้งามคัก แต่ว่าบ่มีกลิ่นหอมเลย แต่ว่ายามนั้นแมงจีนูน จีนูนคำหลายหลาย อันนี้คือบ่มีจีนูนคำ ฝนมันบ่ทันขาดตอน ฝนมันยังห่วยอยู่แหม คนเมืองสาเกต ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามาเบิ่งมาชม มันได้ 5 นาที ว้า สาวนั่นใส่ส้งขาสั้นแหม ลาวบ่หนาวหวา สาวตุ้มก็มาหนาวแท้ รถเมล์มาแล้วเด้อ ขอบคุณคนเมืองสาเกต ได้ 5 นาทีพอดี รถเมล์มันมานะ ก็สิว่าจั่งซั้น มันสิรบกวนผู้อื่น สาวตุ้มก็บ่อยากเว้าจวดๆ อยู่เทิงรถเมล์เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สั้นๆ เอาเจาะจั่งซี้ละ